สวัสดีค่ะ มาในหัวข้อนี้นิดจะอธิบายในส่วนของการปรับแต่งหน้าช่อง หรือว่าปรับแต่งหน้าบ้านนะคะ ให้ดูสวยงาม ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น โดยการใส่รูปโปรไฟล์หรือว่าใส่โลโก้ของช่องของเราค่ะ รวมไปถึงการใส่แบนเนอร์ด้านบน แล้วก็การใส่ลายน้ำลงไปบนคลิปวิดีโอทุกๆ คลิปของเราด้วยนะคะ โดยในที่นี้นิดจะยกตัวอย่างพอให้เห็นภาพนะคะ กับอีกช่องหนึ่งของนิดนะคะ จะเห็นว่าด้านบนของหน้าช่องนิดได้ใส่รูปภาพลงไปนะคะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตรงรูปโปรไฟล์นะคะ ก็เป็นรูปโลโก้ แล้วก็ลายน้ำค่ะ จะอยู่ตรงวิดีโอ ที่มุมด้านล่างขวาของวิดีโอแบบนี้ทุกๆ คลิปนะคะ ซึ่งโดยปกติโดยทั่วไปก็อาจจะใช้รูปโปรไฟล์หรือว่ารูปโลโก้มาวางตรงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะคะ โดยที่เรายังอยู่ที่หลังบ้านหรือว่า YouTube Studio นะคะ ให้คลิกที่แท็บคำสั่งด้านซ้ายมือการปรับแต่ง จากนั้นคลิกที่แท็บการสร้างแบรนด์ โดยก่อนที่เราจะเปลี่ยนโปรไฟล์หรือว่ารูปโลโก้นะคะ เราก็ต้องทำการเตรียมรูปไว้ก่อนค่ะ ให้ดูที่ด้านข้างนะคะ ก็จะแสดงรายละเอียดว่ารูปของเรานะคะ ควรใช้ความละเอียดอย่างน้อย 98 คูณ 98 พิกเซล ซึ่งก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ขนาดของไฟล์ไม่เกิน 4 เมกะไบต์นะคะ จะใช้เป็นไฟล์ JPEG ไฟล์ PNG หรือไฟล์ GIF ก็ได้ค่ะ เมื่อเตรียมไฟล์เรียบร้อยแล้วให้เราคลิกที่คำว่า Upload จากนั้นไปเลือกแหล่งเก็บไฟล์ค่ะ แล้วก็คลิกเลือกไฟล์นะคะ YouTube จะดึงรูปโปรไฟล์เข้ามา ให้เราทำการปรับแต่งขนาดใหม่ได้ค่ะ แม้ว่ารูปของเราจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แต่ว่าเวลาที่แสดงผลใน YouTube ก็จะแสดงเป็นรูปวงกลม ดังนั้นเราก็ปรับให้เหมาะสมนะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มเสร็จด้านล่างค่ะ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ารูปโปรไฟล์ของเรานั้นได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ มาลองดูกันที่หน้าช่องนะคะ โดยคลิกที่เผยแพร่ จากนั้นคลิกที่ดูช่องค่ะ ก็จะเห็นว่ารูปโปรไฟล์ที่หน้าบ้านหรือว่าหน้า Channel ของเราก็ได้ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการสร้างแบนเนอร์บ้าง กลับมาที่ YouTube Studio นะคะ โดยเราจะต้องเตรียมไฟล์แบนเนอร์เอาไว้ ซึ่ง YouTube แนะนำนะคะว่าเพื่อให้แสดงผลได้ในทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าผู้ชมจะเข้าดูจากบนหน้าจอ computer หรือว่าบนหน้าจอมือถือ หรือว่าชมจากแอปพลิเคชันบนสมาร์ททีวีก็จะมองเห็นแบนเนอร์ได้สวยงาม โดยเราจะต้องเตรียมไฟล์ภาพขนาดอย่างน้อยนะคะ 2048 คูณ 1152 พิกเซล เป็นต้นไป แล้วก็ต้องมีขนาดไม่เกิน 6 เมกค่ะ เมื่อเตรียมภาพเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ปุ่มอัปโหลด ไปเลือกไฟล์ภาพที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้น YouTube ก็จะให้เราทำการปรับขนาดโดยรวม แล้วก็เราสามารถคลิกนะคะเพื่อดูตัวอย่างในการแสดงผลในแต่ละอุปกรณ์ได้ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็คลิกที่ปุ่มเสร็จค่ะ มาต่อกันที่ลายน้ำของวิดีโอนะคะ ลายน้ำนี้ก็จะใช้ในการสำหรับแสดงความเป็นเจ้าของของวิดีโอนะคะ เมื่อมีการดึงคลิปวิดีโอของเราไป หรือว่ามีการอ้างอิงถึงคลิปวิดีโอนะคะ ลายน้ำตัวนี้ก็จะไปปรากฏอยู่ในวิดีโอนั้นทุกๆ ครั้งค่ะ และเมื่อผู้ชมต้องการที่จะเข้ามาชมช่องของเรา หรือว่ามากด Subscribe ก็สามารถคลิกที่ลายน้ำนี้เพื่อเข้ามายังช่องของเราได้ด้วยค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนที่จะอัปโหลดลายน้ำเราก็ต้องเตรียมไฟล์ไว้ก่อน โดย YouTube แนะนำให้ใช้ไฟล์ขนาด 150 คูณ 150 พิกเซล มีขนาดไฟล์ไม่เกิน 1 เมกนะคะ เมื่อเตรียมเรียบร้อยแล้วเราคลิกที่ปุ่มอัปโหลด ในที่นี้นิดจะใช้ไฟล์เดียวกับไฟล์โลโก้ค่ะสำหรับเพื่อนๆเองก็จะใช้ไฟล์อะไรก็ได้นะคะ เป็นรูปอะไรก็ได้ที่เราต้องการ จากนั้นคลิกที่ปุ่มเสร็จ จากนั้นให้เรามากำหนดเวลาที่จะให้แสดงภาพลายน้ำนี้ โดยนิดแนะนำให้เลือกทั้งวิดีโอค่ะ ก็คือแสดงลายน้ำตลอดทั้งคลิปเลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลองเผยแพร่นะคะ แล้วเข้าไปดูที่หน้าช่องของเราค่ะ เราก็จะเห็นว่ามีแบนเนอร์จากด้านบนขึ้นมาแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูลายน้ำค่ะ ให้คลิกที่ตัววิดีโอเพื่อแสดงตัวอย่างวิดีโอนะคะ ค่ะ เราก็จะเห็นลายน้ำที่เราได้อัปโหลดไปอยู่ทางมุมขวาล่าง เมื่อเราชี้ที่ลายน้ำนะคะ ก็จะมีปุ่มกดติดตาม ให้ผู้ชมสามารถติดตามช่องของเราได้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ในส่วนของการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์หรือว่าโลโก้ การใส่แบนเนอร์ แล้วก็ใส่ลายน้ำให้กับช่องของเราค่ะ ยังไงอย่าลืมไปเปลี่ยนกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นิดลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ